คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม อุ๊งอิ๊งแย่แล้ว เปลี่ยนไวราวกับติดจรวด การเมืองไทยครับ เรื่องความนิยมชมชอบของประชาชนเป็นสัจธรรมของการเมืองจริงๆ เพราะเปลี่ยนไปราวฟ้ากับเหว ในช่วงเวลาแค่สัปดาห์หรือเดือนเท่านั้น เมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา ศูนย์สำรวจความคิดเห็น นิด้าโพล สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ เปิดเผยผลการสำรวจของประชาชน เรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนั้น มาดามแพนำเดี่ยว ทิ้งที่สองคือเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคส้มเป็นทุ่ง มาดามแพได้รับความนิยม สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เฮียเท้งได้ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถือว่าขาดพอสมควร แต่มาวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม นิด้าโพลเจ้าเก่า เปิดเผยผลการสำรวจของประชาชน เรื่องรัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งไปไหวไหม จากการสำรวจเมื่อถามความเชื่อของประชาชนต่อการอยู่รอดของรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตร จากสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันพบว่าตัวอย่างร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหกแปด ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้จนครบเทอมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รองลงมาร้อยละ สิบเก้าจุดศูนย์แปด ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้อีกประมาณ สอง ปี ร้อยละ สิบหกจุดแปดเจ็ด ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้อีกประมาณ หนึ่ง ปี ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้จนเกือบเกือบครบเทอมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ร้อยละ เก้าจุดเจ็ดเจ็ด ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้ไม่เกินสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร้อยละ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ ผลโพลแบบนี้ดูดีใช่ไหมครับ เพราะเกือบครึ่งเห็นว่าอยู่ครบเทอมหรือเกือบครบเทอม แต่อีกมุมไม่ถึงครึ่งที่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอม แสดงว่ารัฐบาลกำลังมีปัญหาเรื่องคะแนนนิยมอย่างหนัก ถ้าเป็นการโหวตใช้เสียงข้างมากตามระบอบประชาธิปไตยที่ชอบอ้างกันว่ารัฐบาลสอบผ่านหรือไม่ผ่าน แบบนี้ถือว่าสอบตก ฉะนั้นรัฐบาลอย่าเพิ่งปลื้มผลโพล เพราะเห็นโฆษกรัฐบาลจิรายุห่วงทรัพย์ ไปแปลความว่าประชาชนเชื่อมั่นว่าจะไปต่อได้และจะอยู่จนครบเทอม รัฐบาลขอบคุณประชาชนที่เชื่อมั่นในเสถียรภาพของรัฐบาล ไม่ถึงครึ่งครับ ที่ตอบว่าจะอยู่ครบเทอม นั่นทำให้อีกคำถามของนิด้าโพลจึงได้คำตอบออกมากลายเป็นหนังคนละม้วน ถามถึงปัจจัยที่จะส่งผลให้รัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรไปต่อไม่ได้ พบว่าตัวอย่างร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่สาม ระบุว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่เป็นไปตามที่สัญญาและคาดหวัง รองลงมาร้อยละ สามสิบสองจุดห้าสอง ระบุว่ากลุ่มนักร้องเรียนที่พุ่งเป้าไปยังทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ระบุว่าการบริหารที่ผิดพลาดของนายกแพทองธารจนนำไปสู่สถานการณ์วิกฤต ร้อยละ ยี่สิบ ปดจุดแปดห้า ระบุว่ากลุ่มนักร้องเรียนที่พุ่งเป้าไปยังนายกแพทองธารและพรรคเพื่อไทย ร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ระบุว่าการบริหารงานที่ไม่ระมัดระวังจนอาจเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสองห้า ระบุว่าความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาล ร้อยละ สิบหกจุดหกสี่ ระบุว่าไม่มีปัจจัยใดๆที่จะทำให้รัฐบาลนายกแพทองธารไปต่อไม่ได้ ร้อยละ สิบจุดเก้าสอง ระบุว่าการชุมนุมประท้วงรัฐบาลจนเกิดความวุ่นวายทางการเมือง ร้อยละ เก้าจุดหกสอง ระบุว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญในประเด็นจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ร้อยละ เก้าจุดศูนย์แปด ระบุว่าการทำงานของพรรคฝ่ายค้านที่จะนำไปสู่การล้มลงของรัฐบาล ร้อยละ แปดจุดสองสี่ ระบุว่าการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีประเด็นอ่อนไหว ร้อยละ แปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าประเด็นคดีตากใบ และร้อยละ หกจุดเก้าห้า ระบุว่าการก่อรัฐประหารล้มรัฐบาล เอาที่น่ายินดีก่อน ที่โลคือการรัฐประหาร ประชาชนไม่เชื่อว่าจะมีการรัฐประหาร นับเป็นเรื่องดี เพราะรัฐประหารไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด และจะยังสร้างปัญหาตามมาอีกมาก แต่ปัญหาเศรษฐกิจคือปัจจัยหลักที่ล้มรัฐบาลแพทองธาร ความจริงที่ปรากฏขณะนี้คือเศรษฐกิจประเทศแทนที่จะกระเตื้องขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ กลับพบว่ายังคงซึมกระทือ และดูเหมือนว่ารัฐบาลแพทองธารไม่มีความรู้ เครื่องไม้เครื่องมือที่จะรับมือ เอาแต่ตีโพยตีพาย โทษรัฐบาลเก่าบ้าง โทษแบงก์ชาติบ้างว่าเป็นผู้ก่อปัญหา ทั้งๆที่รู้ว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยมีปัญหา การส่งออกจึงสู้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ แทนที่จะยกให้เป็นวาระแห่งชาติ ระดมมันสมองทุกฝ่ายช่วยกันแก้ปัญหา กลับกู้มาแจก ความรู้ทางเศรษฐกิจสมัยเป็นฝ่ายค้านหายไปไหนหมด ครั้งนั้นโจมตีรัฐบาลประยุทธ์ว่าบริหารแบบเกรงใจนายทุน ทำประชาชนเดือดร้อน บริหารจัดการประเทศอย่างไร้องค์ความรู้ ไร้จริยธรรม และไร้ศีลธรรม พลเอกประยุทธ์ไม่มีความรู้ความเข้าใจทางเศรษฐกิจ อีกทั้งยังคงจะใช้คนที่ชอบแก้ตัวมากกว่าที่จะแก้ไข เศรษฐกิจไทยจะไม่มีวันฟื้นตัวได้ ไม่โปร่งใส ไม่สามารถเปิดเผยข้อเท็จจริงของการจัดการงบประมาณในสถานการณ์เร่งด่วน ไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน ใจดำไร้หัวใจความเป็นมนุษย์ อีกทั้งยังโอหังคลั่งอำนาจ ด่าทุกเม็ด รู้ทุกเรื่อง พอมาเป็นรัฐบาลเป็นไงครับ นิด้าโพลบอกว่าปัญหาใหญ่ที่ทำให้รัฐบาลมาดามแพไปต่อไม่ไหว คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ตามเป้า ไปไหวหรือไม่ มิทราบ แต่นับถอยหลังมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว